มาเอาน้องเดือดเลยครับ น้องชื่ออะไรนะ
นัท ท่าอิฐมาก่อน แต่เขาเปลี่ยนชื่อแล้วตอนนี้เป็นนัทปากน้ำ เคยได้ยินไหมนัทท่าอิฐอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
นี่ก็สายมายงขวาอยู่แล้วโอ้ไม่ต้องกลัว เฮ้ยเมื่อกี้โดนเสร็จมายงขวาผมอ่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้โหอะไรเนี่ย
แพ้พวกม้าซ้ายนี่แบบเป็นอะไรที่รับไม่ได้
ไม่ก็ ไปแข่งขึ้นเม็ดซ้ายใช่ไหม ชนะเขาไม่ได้ ขึ้นมาซ้ายแพ้เขา แผ่นที่สามมาขวาเลย เรียบร้อยเสร็จเรา มันมาโมโหโมโห แต่รับมาซ้ายเม็ดซ้ายดีจังเลย
ไม่คิดว่า คนคนนี้จะเล่นอะไรกับเราอะไรนะม้า
อย่าเปิดโอกาสให้เขาเป็นต่อนะเป็นต่อตัวหนึ่ง นี่เลยนะผมว่าให้บี้ตายเลยนะ ห้ามให้เป็นต่อเด็ดขาด
ลุยเข้าไปดิกินเข้าไปเลย
อุ้ยคนกัดเม็ด ไม่เอาเม็ดด้วย เบี้ยเก่าไปเบี้ยใหม่มาโอ้แน่นอนเลย โอ้ยปวดเยี่ยว เราพวกสายติดยาดิเลือด
เราไปถ่ายรูปหมู่ใหม่ไหม
นะ อะไรนะ กลับอะไร
ยอมแล้ว
โอ้นั่นพี่ไม่ใช่ลีออนนะ
เมื่อกี้ไม่กินเม็ดเหรอ ยังไงไม่กินไม่รู้
ก็รู้ไง
อะไรโอริโอผู้อยู่เหนือคำบรรยาย
อ๋อเหรอ ก็ตาแดงเดินนี่ขาวก็เดินนี่อ่ะ
เหนือคำบรรยาย
อ๋อลุกอยู่ลุกอยู่ ไปกินไปเลยเพราะเรากินเราไม่ได้อยู่แล้วไง
อืม
ตาแดง
ลุยอีกอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้
แทนที่ตะกี้มึงจะมาทางนี้เออ
ดักได้มันดักได้มันดัก
เราใส่เม็ดเก่าอะอนุรักษ์นิยมอ่ะ
ใส่แบบนี้นี่เองผมนึกว่า
อ่า ถือว่าเป็นคนดีใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ทำไมเมื่อกี้
ผมก็รู้ว่าผมเป็นคนดี พี่แหลมไม่ต้องมาชมผมผมเป็นคนดีอยู่แล้ว
คน
เก่งนะไม่ลองเล่นเอง
ใจดีเปล่า
เราถ่ายรูปหมู่กันก่อนไหม
วัดเข้าไปเลย
7 คน
เฮ้ย เจ๋งขนาดนั้นเลย
อย่านะเว้ยมันชนะมาคนเดียวเลยนะ
รู้เหมือนกัน
มันชนะเขาลงกระดานเลยนะ เนี่ยถ่ายอย่างนี้ก็ได้
งานเด็กหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่ผู้ใหญ่
เขาพลาด
โดยไม่ได้นัดหมายด้วยเอาไง
เมื่อกี้สงสัยมันเอาไปกินเขาทำไมวะ
อะไรนะ
เบี้ยไปกินเขาทำไม
น่าจะดูอีกก่อน
ทำ
ก่อน
เนี่ยเรายืนถ่ายตรงนี้กันไหม7 คน
แล้วแต่
ฮะ ผมทำไมนะผมจะเล่น ไม่มีใครสนใจถ่ายรูป
มันนี่มันดี
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่ายืนถ่ายครบ7 คน8 คนเราไง ก็น่าจะเป็นขาวชนะใช่
ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ บัดนี้ ผลการแข่งขันในรอบคัดเลือก ออกมาแล้ว
แปะไหมแปะไหม
นะครับต่อไปนี้เป็นการจับฉลากลงตำแหน่งนะครับ
อ๋อไม่แปะให้ดูเหรอ
โอเคนะครับ ครับขอเรียนเชิญคุณกมลเชี่ยวอาภาครับ อยู่นี่นะไปหาเลยหาอาจารย์ตุ๋ย ครับ นะครับ และลำดับต่อไปได้แก่คุณสายันแซ่ลิ้ม คุณพอจิตอารามจิต คุณขจรศักดิ์ ฟังนภาแก้ว คุณพิมลแซ่ชัวนะครับ ชื่อต่อไปนี้ นะครับต้องมาจับฉลากลงครับ ครับ ตอนนี้มาหมายยัง ที่เห็นเจอ พญาไก่ของเรานั่งแล้วยืนรออยู่นี่แล้วครับโอเค เรียกครับเรียกคุณสายันเรียกครับเรียกสายันครับเรียกครับ มีคุณกมลฟังอีกครั้งนะครับมีกมลสายันพอจิตนะครับ ขจรศักดิ์นะครับแล้วก็ พี่มนแซ่ชัวครับ เรียกทั้งหมดมีจำนวน1 2 3 4 5 คนครับ5 คนครับ พร้อมยังพร้อมยัง โอเคนะ ช่วยกันดูนะครับช่วยกันดูเนื่องจากที่นี่นะครับเป็นเจ้าพ่อ นะครับเป็นเจ้าพ่อของ เอามาก่อน ไป พบอาจารย์วิทยาศักดิ์ครับ ออกมาแล้วกมลครับ หมายเลขอะไรครับ3 แต้มครับ โอ้มาลึกเกยเลยเหรอ โอ้ยคุณสายันท่องคาถาใหญ่เลยครับ ครับ ขจรศักดิ์ กับ ตรงฟ้าที่รัก ชอบจริงๆ ตรงจานตรงฟ้าที่รักพบกรรมการครับผม มาแล้วมาแล้วตรงฟานมาแล้ว ตอนนี้ครับก็ได้อันดับเรียงเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่มันคะแนนมันเท่ากันครับ
ถอยทำไมมึงกำลังล้ม กินดิ ทำไม กินเขาอะไรกิน กินเขาก็เอาขุนกินแล้วก็เด้งทัน ว่า เอาหงายกินเขาว่าหงาย ไม่รู้ ไอ้เล่น เรือสองลำม้าสองตัว
น่าจะก็ต้องเลือกดูก่อน
อ้าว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  นี่มีด้วยเหรอ อ้าวไม่ดูข้างล่างบ้างอะ เขามีขนาดเสียบม้าทำไงอะ อันนี้ก็ติดแล้ว ใจก็ เรียบร้อย
สถานการณ์ย่ำแย่มาก เข้าขั้นวิกฤต
มาทางนี้
ไล่ม้าไปไหน
ฮะ
ม้า ตัวไล่ม้าไปไหน
คิดให้ดีคิดให้ดี อันนี้เขาไล่
สภาวะตลาดหุ้นแบบนี้เราเจอมาเคลียร์แล้ว
ฮะ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว โอ้โหกลัวเรื่องกลัวนี่ไม่มี มีแต่รอตายเลย
เป็นไรเนี่ย
มานี่ได้ได้ป่ะ เขาเปิด
ไม่
เขาก็กิน เขาก็กินตัวลุกเรายังพอได้หน่อยเขาหมดตัวมา กินเรือไปหมดตัวมา ไปเหมือนกัน ไม่ไหวอ่ะไม่มีอะไรเลยสู้นะ มีที่ไหน
ตัวไหนที่เขาต่อมาเดี๋ยวนี้แหละ
เรื่องมันได้ตายช้าๆหน่อย
ตัวไหนถูกตัวไหนได้
ยังไงพี่ก็เชียร์โอเหมือนเดิมมานะ
นี
เอาแรงๆหน่อยนะ
่ อ่ะ
อย่าให้ลืมตาอ้าปากได้
ไปพลาด
หนุ่มหน้ามนคนนี้
เนี่ยตัวนี้เดินไปพลาดเขาเพราะอะไรรู้ป่ะเดินจับมา
ทำไมครับคนอย่างนี้
เขามาไล่ม้าเรา
เขาบอกเรือคลองเจ็ดเสร็จทุกลายเขา
เฮ้ยนั่นมันเป็นความเชื่อ
<laughs>
ไปไง ไอ้ต้นอะไร
โหไม่ใช่อะไรเมื่อกี้มันผ่านจุดแพ้มาเลยพี่
ไม่ได้
ฮะ
ทีนี้หนัก
ได้ชนะ ก็สามแต้ม
สามครึ่งยังไม่ติดเหรอ สามครึ่งไม่ติดก็กลับบ้านแล้ว
ไม่พลาด
อ๋อเขาไม่นับไม่นับไม่นับนั่นไหม ให้ใครโดนขาตัว
อ่ะ ไอไลน์ไอตีแกไม่ไหวแล้ว
แต่ถ้าน้องโอเข้าผมอยู่เชียร์
เข้าได้พี่พวกเราคะแนนน้อย
ไก่กีตาร์
25ก็รอบสามผมไปเจอผมมี2แต้มแล้วรอบสามไปเจออาจารย์โอไทโอ๊ตนครหวันไง ถ้าไม่โอ้โหเกือบได้ไปดูในไลฟ์พี่เกือบได้ แต่ว่าตัวผมมาติดไง ผมคุมคลองเจ็ดอย่างนี้แหละ แต่เรือลำออกไม่ได้ แล้วเขาบล็อกผมอยู่เลยอ่ะ เขาค่อยๆกดทีละนิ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 ด ใช้พลังเยอะมากอ่ะ
เหยียบทีละมิลทีละมิลนะ
ก็ตัวเต็งเนาะ จันโอ๊ตอ่ะ ตัวเต็งแชมป์อ่ะ กับพี่กมลจันโอ๊ตอองลีอย่างเงี้ย เนี่ยตัวเต็งทั้งนั้นเลย อุ้ยฉายเดี่ยวพันลีเม็ดตัวเดียวแน่นอนอ่ะ
อ๋อแน่นอนเราของเรามีน้อยต้องเต็มประสิทธิภาพหน่อยของมันมีจำกัดอ่ะ
เอาจิ้มโคนอ่ะ
เอาละครับก็สีแดงก็เป็นน้องโอ๊ตนะไอเป็น น้องโอนะครับน้องโอริโอเรานะครับปะทะกับ น้องนัทครับ
ขยายขึ้นไป
เมื่อก่อนนัทท่าอิฐนะครับตอนนี้เป็นนัทสมุทรปราการนะครับ ก็ปะทะกันนะครับ
ไม่ไหว
สีขาวยันเบี้ยขึ้นไปนะครับ
กินเข้าไปครับ
กินนะครับ
กิน กินธรรมชาติ
กินมากินกลับไม่โกงครับในตำแหน่งนี้นะครับ
ไม่ดี
มีไก่ข้าวฟ้ามาพากให้นะครับ
มันมีภาค
โอริโอของเรานะก็จับเรือออกไปด้านปีกขวานะครับ
ไม่คือบอลเลย
โน่นปัญหาอยู่ที่ตัวโน้น มากเราขึ้นไปถึงเขาจนแทบจะสุดแผ่นดินแล้วนะ ตัดตัวสองตัวเราก็ได้เปรียบแล้ว เข้าใจไหม ม้าก็ออกไม่ได้
ก็ขุนไง สีขาวขยับขุนครับ
ลูกครับ มีลูกรบกวนใบหน้าไว้ก่อน
มวยเป็นรองต้องจับไว้ก่อนใช่ไหม น้องโอลุกไปหนึ่งดอกนะครับแล้วก็บอกกับเพื่อนกันนะครับลุกอีกหนึ่งดอกครับบอกเพื่อนกันเหมือนเดิมครับ ต่อไปสีขาวเดินนะครับ นัดปากน้ำนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมระหว่างสมุทรปราการกับกรุงเทพมหานครนะครับ อุดมสุขนะครับอุดมสุข สีขาวขยับขุนไปโดนจับกินโคนนะครับจนกินโคนก็จับกินเรือกลับนะครับ เรือก็อยู่ไม่ได้ต้องกลับนะครับอยู่ไม่ได้แล้วเมืองบางกอกโอ้โหโคนไหลครับไหลแล้วนะครับ ไหลไม่อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ
เสียเบลิน
โอตัดสินใจยกม้าไปต่อนะครับเพื่อตัดกำลังนะครับ
จะเสร็จ
สรุปแล้วก็น่าจะเป็นรองโคนตัวหนึ่ง
เป็นรองเราไม่กลัวหรอกเรากลัวพิว
สบายดี
กิน
เรียบร้อยดี
จริงเหรอ
กินกินปักกินกินปัก
กินเลยแล้วก็เอาเม็ดไปหงายต่อไป
กินสอดเม็ด
โอ้โห
ชิงได้เปรียบ
อย่าไปเชื่อเขาเพราะเขาไม่
โอ้โหเรียบร้อยอย่างนี้ครับผมก็เชียร์น้องโอนะครับเชียร์น้องโออยู่ครับน้อง
ตรงไหนวะเนี่ยพี่ไก่ กินเข้าไปครับ
กินมากินกลับไม่โกงครับ
ใครครับ
โคนยืนหน้าแล้วครับโอ้โคนสองดอกบอกเพื่อนกันครับ
เฮ้ยมันไม่ใช่แบบนี้นัดทำอะไร นัดไม่ใช่คนแบบนี้
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
เดี๋ยวจะ
แก้ไม่ได้นะ
บัดนี้นะครับการแข่งขัน ครับหมากรุกในรอบคัดเลือกของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ ได้ออกผลมาเรียบร้อยแล้ว ขอให้ท่านผู้มีเกียรติ
คนตรงตรงคนตรงตรง
นะครับ ไปดูผลการแข่งขันว่าท่านอยู่อันดับใด
ตัวนั้นตรงตรง
หรือเขียนมาก็ดีเขียนมาก็ได้
นะครับ ท่านอยู่1 ใน
ไอ้นี่ไม่เสียบอล
8 หรือท่านอยู่
เอาไว้
9 ถึง 24 ครับ
อย่านะเรือไปไหนพี่เรือไปไหน
ขอเชิญครับท่าน
แล้วขุนเนี่ยเอาขุนหรือเปล่าคนมายงตายแต้มนี้อะไรเนี่ยมันรู้เป็นแต่ลีออน
อาจารย์เจนยังไม่ลุกไปดู ทรมานพี่
อะไรนะ
จับ รับไม่ได้ รับ
มันก็จับตัวอย่างนี้
พี่พัดทำไมมาช้าจัง ยอมครับ
การแข่งขันในรอบน็อกเอาท์เป็นการแข่งขันกระดานเดียวนะครับ
มาเนี่ย เอาขุนกลับตรงนี้
แผ่นนี้นะครับ โอริโอก็เสร็จไปนะครับ
การแข่ง